ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกท่านจริงๆ ขอบคุณที่ทำให้ผมเข้าไปนั่งในหัวใจของท่าน ในตับไตของท่านในลำไส้ใหญ่ของท่านขอบคุณจริงๆจากใจเลยครับว่า ท่านไม่ดูแลร่างกายกันเลย มันจะได้
Get out ออกไป เราไม่เอานาย ไอ้มะเร็งร้าย ออกไป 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 ไป Get out ออกไป Get out ไปเลยไปไปไกล Get out ออกไป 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 Get out ออกไป
การรับประทานผักและผลไม้สีเหลือง สีส้ม ซึ่งมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์เป็นประจำ ช่วยต่อต้านการเกิดอนุมูลอิสระ สาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งชนิดต่างๆ ได้นะครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
ช้างป่า 3 ตัวบุกไร่สับปะรดเสียหาย 20 ไร่ ต้นยางพาราโค่นกว่า 50 ต้น เกิดอุบัติเหตุรถกระบะเฉี่ยวจักรยานยนต์ล้ม คนขี่บาดเจ็บขาหักก่อนกระบะหลบหนี ด้านนพค.14 นำกำลังพร้อมรถบรรทุกน้ำลุยดับไฟป่าบ้านหมื่นด่านพบเสียหายแล้ว 10 ไร่ นายกอบต.แหลมกลัดวางแผนพัฒนารองรับการเติบโตการลงทุนหลังตราดเปิดเขตเศรษฐกิจพิเศษ ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com ช้างป่า 3 ตัวบุกไร่สับปะรดเสียหาย 20 ไร่ ต้นยางพาราโค่นกว่า 50 ต้น ขณะผู้ใหญ่บ้านจัดเฝ้าระวังผลักดันช้างกลับป่า ที่ไร่สับปะรดของนายเอี่ยมศูนย์ เลิศศรีลือชาหมู่ 4 ตำบลช้างทูน อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด นายสนั่นฉบับดีอายุ 57 ปี ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 ฝ่ายป้องกันภัยช้างป่า ตำบลช้างทูน นายอดิศักดิ์แหลมหลัก ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 ตำบลช้างทูน และนายศักดาอินปิ่นปัก เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้ว พาสื่อมวลชนเดินทางสำรวจความเสียหาย หลังจากช้างป่าจำนวน 3 ตัว ได้แก่ช้างสีดอ ช้างน้อยหน่าและพลายชะอมที่ลงมาจากเขาปีกาลงมากัดกินทำลายไร่สับปะรดจำนวน 20 ไร่ รวมถึงต้นยางพาราอีก 50 ต้นได้รับความเสียหาย โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายสนั่นฉบับดีกล่าวว่าพื้นที่ของนายเอี่ยมศูนย์เป็นพื้นที่ให้เช่า โดยผู้เช่าได้ปรับปรุงที่ดินจากรกร้างมาทำเป็นไร่สับปะรด โดยมีเนื้อที่ประมาณ 20 ไร่ พร้อมกับปลูกยางพาราแซมด้วย เมื่อสับปะรดสุกพร้อมที่จะตัดส่งขายตลาดได้นั้นปรากฏว่าช้างป่าทั้ง 3 ตัวอาศัยช่วงเวลากลางคืนได้ลงมากัดกินสับปะรดพร้อมทำลายต้นยางพาราที่ปลูกไว้ซึ่งเสียหายเกือบทั้งสวน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 กล่าวว่า ตนเองและนายอดิศักดิ์ ได้ร่วมกับอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดพร้อมกับอาสาสมัครเฝ้าระวังช้างป่าอำเภอบ่อไร่ได้ช่วยกันผลักดันช้างให้กับเขาปีกาในระยะเวลา 6 วันที่ผ่านมาโดยได้ผลัดเปลี่ยนกำลังกันแต่ก็ไม่เป็นผลช้างยังคงไม่สนใจและกินสับปะรดขณะที่เมื่อคืนวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ตำบลช้างทูนได้มาต่อว่าด้วยถ้อยคำหยาบคายและอยู่ในอาการเมาสุราซึ่งตนเองได้อธิบายจนเจ้าหน้าที่รายนี้เดินทางกลับไปท่ามกลางความไม่พอใจของชาวบ้านและอาสาสมัครจนเกือบเกิดการทะเลาะวิวาท
ความเสียหายเนี่ยมันก็เป็นว่าผมก็ประเมิน ราคาไม่ได้มันเข้ามา4 คืน 5 คืนเนี่ยก็ความเสียหายคงจะเยอะ แล้วก็ยางเขาก็หมดไปเยอะ ทำรถก็เยอะนี่ความเสียหายยังประมูลค่าไม่ได้ครับนี่ผม จะมาขับไล่ให้เขาออกจากพื้นที่ออกจากนี่ก็ยังมีคนกีดขวาง ที่ไม่ให้ผมไล่เมื่อคืนนี้ ผมก็ตั้งใจทั้งอุทยานทั้งขยายหมู่3ทั้ง ของพื้นที่กำนันต่อ เขาจะผลักดันให้มันออก พอกวนมันทุกคืนคืนมันก็จะออกแล้วนี่มัน พอกวนดีเขาก็มีคนมาห้าม เขาห้ามไล่ช่างเขานอนไม่หลับเขาช่างเขาไล่เขาสวดก็เลยครับผมก็เลยมาพูด ไม่รู้จะทำยังไง แต่ทีมงานก็ท้อใจเหมือนกันว่าเรื่องช่างเนี่ย ถ้า โทรแล้วไม่มีใครมาเขาชาวบ้านเขาก็ว่าอีกว่าโอ้มีความร่วมมือให้ข่าวของ
ไม่มี
บ้านเสียหาย
หน่วยงานไหนมาดูแล
ไม่มีหน่วยงานไหนมารับผิดชอบมาดูแลไปมาเฝ้าระวังให้ พอมาก็เจอปัญหาแบบนี้ก็ ชุดเฝ้าระวังก็ชักจะ หมดกำลังใจเหมือนกันแหละ ทะเลาะกับ คนที่มีความรู้นะครับ คนความรู้คนนี้เขาก็ชักคงใส่จะ นักเลงหน่อยๆเหมือนกันแหละผมก็ ไม่อยากจะเอ่ยนามหรอก มันสองคนอยู่ในแล้วมันมาพูดวาจาที่ไม่สุภาพ ความเสียหายนะก็มันหายเยอะครับมันก็จะมาทุกคืนแหละคืนนี้มันก็มาอีก
อยู่นี่
แต่ไม่มีใครขับไล่มันออกไปไม่ได้มันก็มันนึกว่า ยังมีคนเรียกมันอยู่อ่ะ
ครับ
มันยังมีคนให้อาหารมันอยู่มันก็คงจะ
เออ
อยู่ทุกคืนแหละจนกว่าข้าวของจะหมด และข้าวของก็จะเสียหายขึ้นมากกว่านี้อีก
ตอนนี้มีช้างทั้งหมดกี่ตัวในพื้นที่
มันเมื่อคืนนี่ผมเห็นมีอยู่2 ตัวครับ มีงาตวงกับทีดอตวง แต่คืนก่อนๆมันก็ช้างมันมีหลายตัวมันจะกระจายไปอ่ะ
นายศักดากล่าวว่าหลังจากที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านแล้วอุทยานได้จัดเจ้าหน้าที่4 นายลงพื้นที่เฝ้าระวังช้างป่าทั้ง3ตัวอย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งผลักดันช้างโดยใช้การตีเกราะจุดพลุระเบิดให้เสียงดังแต่ช้างทั้ง3ตัวไม่มีท่าทีจะเกรงกลัวแต่อย่างใด ส่วนปัญหาที่ชาวบ้านและหน่วยงานภาครัฐที่เกิดปัญหากันนั้นตนเองลำบากใจมากในการปฏิบัติงานระหว่างทั้งสองฝ่าย ซึ่งต่างต้องการไล่ช้างออกจากพื้นที่ของตนแต่กลับไม่ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐและถูกต่อว่าด้วยคำที่หยาบคายแต่หากเป็นเช่นนี้ปัญหาการขับไล่ช้างจะไม่ได้อะไรเลย
เฝ้าระวังตอนนี้เราทางอุทยานเราได้ดำเนินการเฝ้าระวังอย่างนี้ครับ
ครับผมก็ออกมา เฝ้าระวังกันทุกคืนนะครับถ้ามี ประชาชนเดือดร้อนเขาจะโทรไปแจ้งครับผมก็จะออกมาเฝ้าระวังแต่เป็นพื้นที่แล้วแต่ครับว่าบางพื้นที่เขาไม่ให้ไล่ผมก็ไม่ไล่บางพื้นที่ที่เขาให้ไล่ผมก็ไล่ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายเพิ่มเติมมากขึ้นไปครับ
กับที่ชาวบ้านเขามีปัญหากับหน่วยงานรัฐเนี่ยเราลำบากใจไหม
ก็ลำบากใจเพราะว่าเราทำงานร่วมกันครับถ้าเราร่วมกันทุกคนมันก็จะสำเร็จง่ายขึ้นนะ
กับช้างที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่แล้วเนี่ย เราได้จัดชุดกำลังเฝ้าระวังกันยังไง
ทาง หัวหน้าอุทยานน้ำตกคลองแก้วนะครับเขามอบหมายมาให้4 นายครับ แบ่งจากกำลังของที่อุทยานครับเพราะให้มาเป็นเหมือนจิตอาสาครับมาช่วยเหลือชาวบ้านครับ
ตอนนี้มีช้างอยู่ในพื้นที่กี่ตัว
ตอนนี้ก็ประมาณ20 กว่าตัวครับ
เราจะทำยังไงครับมันก็มีเยอะขึ้นตลอด
ครับ ก็
กำลังเพียงพอ
กำลัง ก็ ใช้ส่วนมากจะมีชาวบ้านเขามาช่วยครับผู้ใหญ่กำนันจิตอาสาเขาจะมาช่วยเราขับไล่ช้างครับ
ตอนนี้เราได้เฝ้าระวังช้างตัวไหนบ้าง
ก็ ในพื้นที่นี้ก็มี สีดอน้อยหน่ากับ พายชะอมนะครับ สองเชือกที่มากินสับปะรดเขาอยู่นะครับ
โอเค
นายศักดายังกล่าวอีกว่าปัจจุบันช้างป่าในพื้นที่3ตำบลคือตำบลช้างทูนตำบลสตอและตำบลหนองบอนมีอยู่20ตัวกระจายกันออกไปแต่ส่วนใหญ่จะมีเพียง 2-3 ตัวเท่านั้นที่จะลงจากเขาลงทำลายพืชสวนของชาวบ้านที่ทางอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วยังคงติดตามและเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา เกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะเฉี่ยวรถจักรยานยนต์ล้มคนขี่บาดเจ็บขาหักก่อนกระบะหลบหนี ที่บริเวณสามแยกโรงเรียนกิติวิทยาคมเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งจากสภ.เมืองตราดให้เดินทางไปรับผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถยนต์ในที่เกิดเหตุพบชายสูงอายุประมาณ70ปีบาดเจ็บที่ขาขวาหัก เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดและพยาบาลโรงพยาบาลตราดที่ผ่านมาได้เข้าทำการช่วยเหลือก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาล สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่าผู้บาดเจ็บได้ขี่รถจักรยานยนต์มาจากทางบ้านปลายคลอง เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุมีรถยนต์กระบะที่ลากจูงรถแมคโคร และได้เลี้ยวซ้ายมายังเส้นถนนเทศบาล 5 เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุได้มีรถกระบะที่ลากจูงรถแมคโครเล็กได้เลี้ยวซ้ายมาจากถนนเส้นเทศบาล 5 ทำให้เกิดเฉี่ยวชนกันขึ้น ส่งผลให้ผู้ขี่รถจักรยานยนต์บาดเจ็บ หลังจากเกิดเหตุรถยนต์กระบะคู่กรณีได้หลบหนีไปนปค.14 สนับสนุนรถบรรทุกน้ำพร้อมกำลังพลเข้าระงับเหตุอัคคีภัยตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด พันเอกกฤษชัยจำนงเนียนผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด ได้รับการร้องเรียนจากนายเสรีสำราญจิตนายกเทศมนตรีตำบลบ่อพลอย ในการสนับสนุนรถบรรทุกน้ำเข้าระงับเหตุอัคคีภัยหรือไฟป่าบริเวณโรงโม่หินนวไพศาลศิลาตราดบ้านหมื่นด่านบริเวณหมู่ที่ 8 ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดจึงสนับสนุนรถบรรทุกน้ำ 3 คันพร้อมกับกำลังพล 10 นายร่วมกับรถน้ำจากเทศบาลตำบลบ่อพลอยอบต.บ่อพลอยอบต.ช้างทูลเข้าระงับเหตุไฟป่าโดยใช้เวลาควบคุมเพลิงประมาณ 3 ชั่วโมงเพลิงจึงสงบ ทำให้พื้นที่ที่เสียหายนั้นมีอยู่ประมาณ 10 ไร่ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 กล่าวว่าเนื่องจากขณะนี้สภาพอากาศมีความแห้งแล้งซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงในการก่อให้เกิดเพลิงไหม้จึงขอเตือนประชาชนงดเว้นการจัดไฟเผาวัชพืชหรือเศษขยะซึ่งอาจเป็นต้นเหตุที่ก่อให้เกิดไฟลุกไหม้ขยายวงกว้างจนเกิดความเสียหายกับบ้านเรือนได้ นายกอบต.แหลมกลัดวางแผนพัฒนาตำบลรองรับการเติบโตหลังตราดเปิดเขตเศรษฐกิจพิเศษนายประดิษฐ์คุ้มชนนายกอบต.แหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดเปิดเผยว่า หลังจากที่รองปลัดกระทรวงการต่างประเทศเดินทางมาตรวจสอบความคืบหน้าการเปิดจุดผ่านแดนถาวรบ้านท่าเส้นกับบ้านธมดาตำบลธมดาอำเภอเวียงเวลจังหวัดโพธิสัตว์ประเทศกัมพูชาและได้กล่าวถึงการผลักดันให้มีการยกระดับการเปิดจุดผ่านแดนถาวรโดยเร็ว เนื่องจากรัฐบาลทั้งสองประเทศมีการทำบันทึกข้อตกลงกันซึ่งยอมรับว่าฝ่ายกัมพูชาต้องการให้มีการเปิดจุดผ่านแดนถาวรให้เร็วขึ้นซึ่งเห็นได้จากนักลงทุนของกัมพูชาเริ่มเข้ามาลงทุนก่อสร้างโรงแรมขนาดใหญ่และสนามกอล์ฟไว้ในระดับหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีโครงการก่อสร้างตลาดโรงเกลือแห่งที่ 2 ในพื้นที่อีกด้วยทั้งนี้ที่ผ่านมาผู้ว่าราชการจังหวัดโพธิสัตว์ประเทศกัมพูชาได้มีการก่อสร้างถนนจากตัวเมืองโพธิสัตว์เพื่อมาเชื่อมกับบ้านท่าเส้นแล้วแต่ฝั่งจังหวัดตราดยังไม่มีการพัฒนา นายประดิษฐ์ยังกล่าวอีกว่าเพราะมีการประกาศเขตเศรษฐกิจพิเศษอำเภอ คลองใหญ่แน่นอนว่าตำบลแหลมกลัดจะได้รับประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ซึ่งเชื่อว่าอีกไม่นานนักลงทุนจะเข้ามา ซื้อที่ของชาวบ้านและลงทุนด้านอื่นเพิ่มมากขึ้นซึ่งทางอบต.แหลมกลัดได้เตรียมความพร้อมในเรื่องนี้ไว้แล้ว
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
กศน.ตราดจัดโครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรมพร้อมปลูกฝังค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการให้แก่นักศึกษาและบุคลากรกศน.นายประธานสุรกิจบวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดโครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรมประจำปีงบประมาณ 2558 ซึ่งสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดตราดหรือกศน.จัดขึ้นที่วัดท่าโสมอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดโดยมีคณะครูเจ้าหน้าที่ตลอดจนนักศึกษากศน.รวม 300 คนเข้าร่วม นายจำรัสสุขประเสริฐผู้อำนวยการกศน.ตราดกล่าวว่าสภาพสังคมปัจจุบันมีความเจริญก้าวหน้าในการพัฒนาด้านเทคโนโลยีก่อให้เกิดความเสื่อมทางจิตใจโดยเฉพาะเยาวชนขาดระเบียบวินัยดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขจึงได้จัดโครงการนี้ขึ้นเพื่อเป็นการปลูกฝังให้ผู้เรียนและบุคลากรนั้นมีคุณธรรมจริยธรรมสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขในรูปแบบของการปฏิบัติธรรม อย่างไรก็ตามการจัดโครงการนี้นอกจากจะเป็นการปลูกฝังแล้ว ยังมีการเผยแพร่ค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติอีกด้วย สำนักงานพัฒนาชุมชนตราดเผยงานสุดยอดโอท็อปสีสันตะวันออกและของดีสีภาคครั้งที่ 7 สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการโอท็อปกว่า 5.6 ล้านบาท นางสาวอัธยาธเนศนิรัตใสพัฒนาการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าตามที่จังหวัดตราดร่วมกับเครือข่ายผู้ผลิตสินค้าโอท็อปจากจังหวัดต่างๆและหอการค้าจังหวัดตราดร่วมกันจัดงานสุดยอดโอท็อปสีสันตะวันออกและของดีสีภาคครั้งที่ 7 ประจำปี 2558 ในระหว่างวันที่ 4 ถึง 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยมีกลุ่มผู้ผลิตสินค้าโอท็อปจากจังหวัดตราดจำนวน 30 บูธและระดับ 3-5 ดาวจากจังหวัดต่างๆเข้าร่วมจำนวน 120 บูธจากการประเมินผลการจัดงานปรากฏว่าสินค้าโอท็อปที่นำมาจัดจำหน่ายมียอดจำหน่ายรวม 5,618,013 บาทแบ่งเป็นยอดจำหน่ายของจังหวัดตราด 586,905 บาทและของต่างจังหวัด 5,031,108 บาท ทั้งนี้สินค้าที่ได้มียอดจำหน่ายมากที่สุดนั่นก็คือเฟอร์นิเจอร์ไม้จากจังหวัดสระแก้วสามารถทำยอดได้ 315,000 บาทรองลงไปคือเฟอร์นิเจอร์ไม้จากจังหวัดแพร่ที่ทำยอดไป 212,000 บาทตามด้วยรองเท้าหนังจากจังหวัดเชียงใหม่จำหน่ายได้ 130,000 บาทและผลิตภัณฑ์ผ้าปูนอนสีพื้นจากกรุงเทพจำหน่ายได้ 129,000 บาทและน้ำว่านหางจระเข้จากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จำหน่ายได้ 105,100 บาท อย่างไรก็ตามทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตราดจะดำเนินการส่งเสริมด้านการตลาดให้กับสินค้าโอท็อปอย่างต่อเนื่องโดยนำผู้ประกอบการร่วมแสดงและจำหน่ายงานสินค้าโอท็อปตามจังหวัดต่างๆรวมทั้งดำเนินการจัดงานในพื้นที่จังหวัดตราดเองหรือแม้แต่การจัดงานโอท็อปในประเทศเพื่อนบ้าน อบต.หนองคันทรงเตรียมจัดงานมหกรรมอาหารทะเลพื้นบ้านครั้งที่ 13 โชว์ความหลากหลายของตำบลนายสุมนเง็กลี้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองคันทรงอำเภอเมืองจังหวัดตราดเปิดเผยว่าจากความหลากหลายของวิถีชีวิต ของชาวตำบลหนองคันทรงทั้งวิถีชาวประมงและเกษตรกรทำนาและทำสวนรวมทั้งการท่องเที่ยวทำให้ทุกปีอบต.หนองคันทรงจัดงานส่งเสริมวิถีชีวิตของชาวตำบลหนองคันทรงที่ใช้ชื่องานว่ามหกรรมอาหารทะเลพื้นบ้านเมืองตราดครั้งที่ 13 ขึ้นซึ่งปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึง 1 มีนาคมโดยในงานจะมีการนำแม่ครัวพื้นบ้านมาแปรรูปอาหารทะเลสดๆทั้งปูปลากุ้งปลาหมึกสดๆมาจำหน่ายและชิมกับผู้ร่วมงานท่ามกลางบรรยากาศที่ห้อมล้อมด้วยป่าชายเลนและทะเลหน้ากระโจมไฟบ้านปู บ้านแหลมหินจึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาร่วมงานในครั้งนี้
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา โทร 039 525 488 และ 081 155 5052
พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด 18-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร